คุณผู้ชมยังอยู่กับพวกเรานะคะในรายการ VI สายดำค่ะ แน่นอนนะคะเบรกนี้จะมาพูดคุยกับอาจารย์นิเวศน์นะคะว่าหนึ่งในกลยุทธ์ในการเป็น
อืม
VI สายดำคือการใช้ชีวิตแบบพอเพียง
ครับ
คงต้องถามอาจารย์นะคะว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนี่ยส่งผลทำให้เป็น
อืม
VI ที่ดียังไงบ้างคะอาจารย์
อืมครับ
คนที่ใช้ชีวิตแบบนั้นก็จะมีโอกาสเป็น VI ได้ ดีกว่าคนอื่นนะฮะแต่
อืม
อือฮึ
ว่าคนอื่นก็เป็นได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คือถ้าเป็น VI นี่นะฮะหมายความว่าเราเน้นคุณค่า
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคำว่าเน้นคุณค่าก็คือว่าเราทำอะไรเนี่ยมักจะดูว่าอันนี้มันเหมาะสมกับราคาไหม
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมเราซื้อของให้มันเหมาะสมไหมใช่ไหม
ครับ อืม
อืม
เราได้ อรรถประโยชน์ของมัน ตามที่เราจ่ายเงินไปไหม
ครับ
อืม
ใช่ไหม ถ้าเราแบบคนบางคนก็แบบว่าโอเคชอบใช้ของหรูหราฟุ่มเฟือย
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมซื้อเลยอยากได้ใช่ไหมอันนี้แบบสวยดีหรือมันเป็น
อืม ครับ
ออกแบบโดยดีไซเนอร์ชื่อดัง
ค่ะ
อืม
เสื้อราคาตัวเป็นหมื่น
อืมเป็นแบรนด์เนม
เป็นแบรนด์เนมอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าถ้าดูอรรถประโยชน์ใช้สอยเนี่ยบางทีเราจะบอกว่าเอ๊ะความจริง
ค่ะ
แบบคนอื่นก็อาจจะดีนะราคาถูกก็ตั้งเยอะ
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราเป็นแบบแรก ถ้าเป็นคนชอบแบบนั้น
อือฮึ
ชอบใช้ชีวิตแบบนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็จะบางทีไม่เน้น คุณค่าเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
แต่เน้นทางด้านว่าชอบจิตใจแบบอันนี้ดีดีดี
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ไหมมันก็จะใช้จ่ายแบบ สุรุ่ยสุร่ายหรือว่าถ้าลงทุนก็ลงทุนไอ้ตัวเนี้ยซื้อซื้อซื้อไม่ได้คิดอะไรมาก
อืมอืม
อืม
แต่แบบคนที่ใช้ชีวิตพอเพียงก็มักจะคิดถึงเรื่องว่าเอ๊ะมันคุ้มว่าที่เราจะใช้เงินขนาดนี้ไปซื้อ
ครับ
ค่ะ
สินค้าตัวนี้
ครับ
ใช่ไหมพอแบบประยุกต์กับหุ้นมันก็จะมีความคิดแบบเดียวกันว่าเอ๊ะหุ้นตัวนี้มันมีคุณค่า
อืม ครับ
ดีพอไหมกับราคาเท่านี้
อืม
อ
อื
คิดแล้วคิดอี
ม
ืมเอามาช่วยกัน
กนะ คิดแล้วคิดอีกใช่ไหมแล้วดูว่าประโยชน์อันนี้เป็นประโยชน์ที่เราอยากได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ครับ
รถคันหนึ่งเนี่ยจริงๆรถ2คันคันหนึ่งเนี่ยราคา3ล้านอีกคันหนึ่งล้านหนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าถามบอกว่าเอ๊ะแล้วตกลงมันใช้ประโยชน์อะไรแตกต่างกันไหม
อืม
คำตอบอาจจะบอกว่าเหมือนกันทุกอย่างเลยนะที่จริง
อืม
อืม
ไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยดีกว่าด้วย
อืม
ค่ะ
เครื่องยนต์กลไกอะไรดีกว่า
<chuckles> ครับ
เรียกว่าใช้แล้วเนี่ย3ปีผ่านไป ราคาก็ไม่ตก
ค่ะ
การบำรุงรักษาน้อยอะไรดีทุกอย่าง
ครับ
อืม
ยกเว้นอย่างเดียวยี่ห้อไม่เหมือนกัน
อื
ค่ะ
ไอ้ยี่ห้อ 3ล้านนี่ดูแล้ว
ม
แหมมันเท่มากอะไรมากมันหรูหราแต่ว่าจริงๆประโยชน์ก็พาเราไปที่เดียวกัน
อาจจะหรูหราอะไรอย่างงี้อา ครับ ครับ
ซ่อมแซมอะไรต่างๆก็เหมือนกันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แตกต่างอะไรกัน
อืม
อืม
ใช่ไหมฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็น
ครับ
VI แล้วก็บอกเอาคันนี้ดีกว่าไอ้2ล้านนั่นเก็บเอาไว้
อืม
อืม
เอาไปทำอย่างอื่นจะ
ค่ะ
ครับ
ได้ประโยชน์มากกว่า
ค่ะ
ครับ
ในการลงทุนก็คล้ายๆกัน
อื
อืม
ทีนี้
ม
คนที่เป็น VI เนี่ยบางที ถ้าจะอะไรเนี่ยเราต้องตั้ง เป้าหมายให้ชัดเจนใช่ไหมเช่นบอกว่า
ค่ะ
เราลงทุนเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้มีอิสรภาพทางการเงิน
ครับ
ลงทุนเพื่อให้วันหนึ่งเราจะมีเงินเยอะพอที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานอะไรเงี้ย
ครับครับ
ค่ะ
พอคิดอย่างนี้เป็นฐานใหญ่ปุ๊บเนี่ย
อืม
เราก็จะเริ่มคิดว่าโอเค ของชิ้นนี้เราอยากจะใช้ไหมเราอยากจะไปทำนู้นทำนี้ไหมมันต้องใช้เงินเท่านั้น
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราทำแบบนี้ไปเนี่ย
ครับ
เงินเราก็ในการลงทุนเราก็จะ
อือฮึ
โตช้าลงช้าลง
ครับ
อืม
ใช่ไหมแล้วเราก็ไม่มีอิสระสักทีหนึ่งไม่มีเงินมากพอสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหม ถ้าเราตั้งบ้านอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะสั่งใจเราหมดเลยว่าโอเคเราก็ควรจะต้องประหยัดใช้ชีวิตพอเพียง
มุ่งมั่น อืม
ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ฟุ้งเฟ้อ
ค่ะ
ครับ
อาจจะไม่จำเป็นต้องประหยัดจนกระทั่งลำบากนะแต่ว่าใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์
<chuckles> ค่ะ
ครับ
อืม
มันก็จะนำไปสู่ว่าทำไม
อืม
VI ที่เป็นพันธุ์แท้ๆเนี่ย
ครับ
ก็มักจะไม่อยากใช้อะไรที่มันฟุ่มเฟือยอยากจะใช้
อื
อืม
ชีวิตเท่าที่
มครับ
มีความสุข
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ไม่แพงเกินไป
อืม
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 ไม่ถึงกับประหยัดใช่ไหมจะเรียกว่าเป็นชีวิตแบบพอเพียงก็ได้
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืมอาจารย์ดำเนินชีวิตแบบนี้ตั้งแต่ก่อนเป็น VI ป่ะครับหรือว่าพอเป็น VI ปุ๊บแล้วอาจารย์ค่อยเปลี่ยน
อืม จริงๆผมเป็นมาก่อนตั้งแต่เด็กนะ
อืม
อืม
คือโดยธรรมชาติของตัวเองเนี่ยเนื่องจากเราเกิดมาก็ค่อนข้าง
ครับ
ฐานะยากจนใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเงินมันก็ไม่ค่อยพอใช้หรอก
อืม
เราก็ประหยัดแล้วก็เป็นคนที่แบบเลื่อนการบริโภคตลอดเวลา
ครับ
พยายามซื้อช้าไม่ซื้อไม่ทำ
อืม ฮะ
ใช่ไหมไม่จำเป็นก็ไม่ใช้พยายามเก็บเงินนะเป็นคนประหยัดมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบทำงานหาเงิน
ครับ อืม ครับ ครับ
พอได้เงินมาก็พยายามเก็บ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 
ครับอืม
มันไอ้นี่เป็นตั้งแต่เด็กละ
อืม
พอมาเป็น VI เนี่ย
ครับ
มันก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่าจริงๆไอ้
ค่ะ
อืม
เนี่ยมันเป็นหลักการที่ดี
ครับ
เพราะนั้นเราก็จะเป็นแบบเดิมอ่ะ
อื
อืม
พอมีรายได้มีกำไรมีอะไรเราก็ไม่ได้ไปใช้จ่ายอะไรก็ทบต้นเข้าไปใหม่
ม ครับ ครับ อืม
อืม
เพื่อให้เงินมันโตเอาโตเอา
อืม
ค่ะ
จนถึงจุดที่เราเป็นอิสระ
อืม
พอหลังจากนั้นเราก็จะใช้ได้อย่างสบาย
อื
อืม
ใช่ไหมพอหลังจากนั้นเราก็อาจจะใช้มากขึ้นนิดหน่อย
ม ครับ
แต่ก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะฮะยัง
ค่ะ
อืม
คิดว่า อะไรไม่จำเป็นก็ยังไม่ใช้อยู่ดี
อืม
ยังเลื่อนออกไป
ก็ยัง
ครับ
เลื่อนออกไปบ้าง
อืม
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าใช้มากขึ้นเนื่องจาก
ครับ
ค่ะ
ว่าเรามีเงินเยอะขึ้นเราไม่ได้แบบว่าประหยัดจนกระทั่งลำบาก
อืม ครับ ครับ
อะไรจำเป็นต้องใช้และใช้แล้วดีเราก็ใช้
ครับ ครับ
ค่ะ
เช่น ผมส่งลูกเรียนอินเตอร์ตั้งแต่10 กว่าปีก่อนแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่ได้มีตังค์
อืม
เป็นผู้บริหารในบริษัทธรรมดา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยอมกัดฟันส่งลูกเรียนอินเตอร์
ครับ
อืม
เพราะเราเห็นว่ารอไม่ได้ใช่ไหม
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเขาเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กเขาก็จะเติบโตภาษาดีอะไร
ครับ ครับ
ค่ะ
ดีแล้วเราคิดว่าการเรียนอินเตอร์มันคุ้ม
ครับ
สำหรับโลกยุคหน้า
อื
ใช่ไหมเราก็ส่ง
อืม
มครับ
เขาเรียน
ครับ
อืม
อันนี้แสดงว่าเราไม่ได้ประหยัดแบบที่เรียกว่าโอ้เงินไม่ยอมใช้อะไรสักอย่าง
อืม
ค่ะ
อืม
เราใช้ต่อเมื่อมันให้คุณค่า
สิ่งจำเป็น อืม
อืม
ที่คุ้มค่า
ครับ
ค่ะ
ครับอืมผมเคยเห็นอาจารย์เขียนบทความหนึ่งเหมือนเขียนในหนังสือของอาจารย์นะครับเขียนไว้ว่า
นะ ครับ
สำหรับแนะนำคนรุ่นใหม่เนี่ยบางทีอย่าเพิ่งรีบซื้อรถอย่าเพิ่งรีบซื้อบ้านใช่ไหมฮะ
ครับ อ่าอ่าใช่ใช่
ค่ะ
อาจารย์
อืม
ตรงนี้ยังไงนะฮะ
ใช่ คือจริงๆเราคิดว่าของพวกเนี้ยจริงๆเลื่อนไปก่อนดีกว่า
อืม
นะเพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นหรอก
ค่ะ
ครับ
ยิ่งสมัยนี้เรามีระบบ เรียกว่ารถไฟฟ้าอะไรต่างๆ
ครับ
แท็กซี่ก็สะดวกอะไรสะดวกใช่ไหมเรานั่งไอ้พับลิก
ครับ
ไอ้พวกสาธารณะเนี่ย
ค่ะ
มันประหยัดแล้วมันไม่ต้องดูแลมันอะไรต่างๆ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เราก็เก็บเงินนั้นมาลงทุน
อืม
ซึ่งถ้าเราลงทุนได้ถูกต้องนี่นะ
พอกพูน
พอในอนาคตนี่เราอยากจะซื้อกี่คันก็ได้ใช่ไหม
อืม
<laughs> อืม
เหมือนกันนะบ้านก็เหมือนกันบางคนบอกว่าต้องมีบ้านมีอะไร
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
ความรู้สึกผมบ้านเนี่ยทำให้เรา เงินเนี่ยติดไปนานเลยอะ
อื
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าเราสามารถมาลงทุนก่อน
ม
นะถ้ายังไม่จำเป็นก็อยู่กับพ่อกับแม่ไปอะไรไป
อืม
อืม
เลื่อนไปก่อนไม่
ครับ
ให้พร้อมก่อน
ต้องรีบอืม
ค่ะเรียกได้ว่าวันนี้ครบรสจริงๆนะคะพูดคุยกับทางอาจารย์นิเวศน์นะคะ
อืม อือหือ เนื้อหาแน่น ครับ
เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของวิทยายุทธการควบคุมจิตใจรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยนะคะแต่แหมเสียดายวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะครั้งหน้าคงต้องได้โอกาสเชิญอาจารย์มาพูดคุยกับเราใหม่นะคะแต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณอาจารย์ก่อนนะคะ
อืม ครับผม อืมครับผม แน่นอน ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
อาจารย์มากครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเราทั้งสองคนนะคะ VI สายดำทุกวันอาทิตย์นะคะก็ติดตามได้นะคะจะมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนเน้นคุณค่าค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะจ๋าคุณอ๋องแล้วก็อาจารย์นิเวศลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับ
VI พันธุ์แท้แบบดรนิเวศจะไม่ฟุ่มเฟือย ใช้เมื่อเห็นความคุ้มค่า เพื่ออิสรภาพทางการเงิน